สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะลุงแจ่มออนแอร์กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะคะเวลาเดิมเช่นเคยนะคะรายการที่จะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะแก้อาการเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
สามารถพูดคุยกันสดๆแบบนี้ออนแอร์แบบนี้ในรายการกับเราทั้งสองคนดิฉันนยาแล้วก็ลุงแจ่มค่ะ
อืม ครับ ครับพูดอย่างนี้ก็ต้องมีเรื่องเข้ามาสิใช่ไหมครับ
งานเข้า <laughs> แต่อันนี้ไม่ได้งานเข้าอย่างเดียวนะเข้ามาถึงตัวบ้านเลยนะคะ
งานเข้าแน่นอนเลยนะครับ ครับ ครับว่าอยู่บ้านเราอยู่ดีๆเนี่ยอาจจะอีกไม่กี่วันนี้เราอาจจะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ได้เพราะอยู่ๆก็ตัดถนนเข้ามาตัดตรงไปเราก็ไม่ว่าเลี้ยวเข้าบ้านเราพอดี
ค่ะ อ่ะเกิดอะไรขึ้นคะ โอ้โห
ทำยังไงครับเนี่ยนะฮะก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่ดินก็แพงจะไปอยู่คอนโดก็ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่
<laughs> เรื่องใหญ่เลยนะคะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผู้ที่ร้องเรียนเข้ามานะคะให้ลุงแจ่มเราหาทางออกวันนี้นะคะอยู่แถวนี้นี่เองนะคะพระราม2ซอย47อยู่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ครับอืม อยู่ที่ไหนฮะ ครับ
ชื่อคุณวิชวิทย์เนี่ยนะคะ
ฮะ
ประเสริฐสิริรักษ์นะคะเป็นชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าอยู่แถวถนนสายง3พระราม2ซอยอนามัยงามเจริญ หรือว่าพระราม2ซอย47นะคะบอกว่าเอาง่ายๆสรุปเลยว่า
ครับ
จะมีถนนนะคะ
ฮะ
มาตัดผ่าน
อืม
เข้าไปในชุมชนแถวนี้นะซึ่งมีบ้านแล้วก็อาคารพาณิชย์40
ครับ
กว่าหลัง
ครับ
อ่ะเรื่องจะเป็นยังไงไปฟังคุณวิชวิทย์เล่าดีกว่า
ครับเจ้าของบ้านนะครับ
นะคะ คุณวิชวิทย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ้านอยู่ดีๆก็จะถูก ถนนตัดผ่านแล้วเหรอครับ
<laughs> ไม่อยู่ดีๆฮะ
ฮะอยู่ไม่ดี
ที่มัน <laughs> คือไอ้ถนนที่ตัดผ่านนี่ดูจากไอ้ภาพถ่ายทางดาวเทียมที่ของ โครงการเขา เปิดให้ดูอะไรอย่างนั้นนะฮะที่มีแจกเอกสารโบชัวอะไรวันนี้มาเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
คือช่วงจากถนนพระราม2จะตัดไปทางถนนสุขสวัสดิ์ นะฮะ
พระรามสองไปสุขสวัสดิ์ครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
พอเห็นมันเป็นแบบทางที่แทนที่มันจะตัดตรงๆไปซึ่งมันเป็นที่ว่างเปล่าอะไรแบบนี้
ครับ
เขากลับมีทางเบี่ยงมาทางซ้าย
ค่ะ
เบี่ยงมาทางซ้ายมือนี่ซึ่งมันเป็นถนน ค่อมกับไอ้อนามัยงามเจริญนะฮะ
ฮะ
ค่ะเดี๋ยวย้ำจุดถนนอีกครั้งหนึ่งคือเป็นถนนสายง3นะคะ ค่ะผ่านซอยอนามัยงามเจริญจุดตัดเนี่ยอยู่บริเวณช่วงไหนคะ
จุดตัดนี่รู้สึกมันจะอยู่ตรงช่วงเลยโรงพยาบาลบางมดไป นิดหนึ่ง
อ๋อ
อยู่ประมาณกม.ที่4
ครับ
ค่ะ
ครับก็แสดงว่าบ้านของคุณวิชวิทย์นี่จะโดนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โดนด้วยป่ะฮะหมู่บ้านโดนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นบ้านที่อยู่ริมถนนอนามัยฮะ
ครับ
ค่ะคือทางกรมโยธาเขาแจ้งแล้วใช่ไหมคะว่าจะตัดมาทางซ้ายซึ่งมีบ้านแล้วก็บ้านเรือนของคนรวมทั้งบ้านของคุณวิชวิทย์อยู่ด้วย
ใช่ใช่
40หลังคาเรือน
ใช่
40กว่าหลัง
40หลังคาเรือนอ่ะ
ค่ะแล้วได้เข้าไปฟังคำชี้แจงไหมคะว่าสุดท้ายถ้าเกิดทำอย่างนั้นมีการตัดถนนจริงๆเนี่ย
อ่า
อืม
คุยกันเรื่องค่าเวรคืนหรืออะไรไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้ตัดเลยหรือยังไงคะ
มันไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ตัดนะฮะคือเวลาไปสัมมนาทุกครั้งก็เห็นมีคุยแต่เดิมๆที่เหมือนไกลที่ลงหนังสือพิมพ์ของคมชัดลึกวันนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
เดิมๆยังไงคะที่บอก
คือมีแต่ว่ารายการมีแต่บอกรายการค่าเวรคืนจะต้องได้สูงอย่างนู้นอย่างนี้แต่
อ่า
ค่ะ
ผมข้องใจว่าทำไมถนนทำไมจากช่วงตัดถนนพระรามสองมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมทำไมไม่ตัดตรงๆไป
อืม
ทำไมต้องเบี่ยงเข้ามาทางซ้าย
ครับ
อืม
อืม
ทางซ้ายที่มันมีอาคารพาณิชย์
ค่ะ
ตั้ง 2-3 แถว
ค่ะ
ทั้งหมดประมาณ40กว่าหลังคาเรือนนะฮะ
คือตอนเนี้ยณตอนเนี้ยเนี่ยคือต้องการคำตอบก่อนแล้วก็จริงๆ
อืม
ใช่ใช่
แล้วทั้งคุณวิชวิทย์แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นต้องการย้ายออกไหมคะถ้าเกิดตัวเขาให้
อ่า
ค่าเวรคืนที่พอใจทั้งสองฝ่าย
อืม
จริงๆยังไงคะต้องการยังไง
คือเราไม่ต้องการค่าเวรคืนนะฮะไอ้ตัวนี้ถ้าเผื่อมันไม่โดนได้มันก็ดี
ค่ะ
ฮะ
คือหลักๆคือไม่โดนดีกว่านะคะลุงแจ่ม
แล้วโอกาสที่มันจะไม่โดนมันก็มีถ้าคุณ
ครับเอา อืม
ตัดตรงๆอะไรแบบนี้
ครับเอาเป็นว่าคุณ
ค่ะ
ใช่ไหม
วิทวิทย์นี่วิชวิทย์นี่นะฮะบอกว่าที่สงสัยเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าทำไมไม่ตัดตรงๆถูกไหม
ค่ะ อ่า
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับมันเบี่ยงเข้ามานะมันมี
มีท่านรองผู้อำนวยการทวีศักดิ์ใช่ไหม
ทางโค้ง
ใช่ค่ะ
อยู่ในสายแล้ว
ค่ะคุณวิชวิทย์คะเดี๋ยวอย่างนี้ค่ะไปฟังคำตอบพร้อมๆกันนะคะคุณวิ
ครับ
ครับ
ชวิทย์อยู่ในสายนะคะคุณทวีศักดิ์เลิศประพันธ์เป็นรองผู้อำนวยการ
สำนักงาน
สำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับถามเลยฮะ
ท่านรองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะอยู่กับดิฉันนยาแล้วก็ลุงแจ่มแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นตัวแทนจากทางชาวบ้านนะคะที่อยู่แถวซอยอนามัยงามเจริญพระราม2ซอย47คุณวิชวิทย์นะคะ
ครับ ชาวบ้าน ประเสริฐศิริศักดิ์
ท่านรองดิฉันถามแทนอย่างนี้ก่อนนะคะตกลงว่าโครงการที่จะมีการตัดถนนเบี่ยงซ้ายเข้ามาตัดผ่านหมู่บ้านแถวๆนั้นเนี่ย
โตศิวะ
ตกลง สรุปแล้วหรือยังคะ
คืออย่างนี้ครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
ฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
ครับ
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินค่ะท่านรองคะ
ได้ยินฮะ
ขออนุญาตนะครับจริงๆตัวแนวถนนเนี่ยที่เรา
ค่ะ
สำรวจออกแบบมาเนี่ยเรา ดำเนินการเนี่ยนะครับผมเราออกแบบสำรวจแล้วก็กำหนดแนวการกำหนดแนวเนี่ยเราก็มีการคัดเลือกแนว โดยการคัดเลือกแนวของเราเนี่ยก็ต้องมีแนวทางการคัดเลือกโดยทั่วไปเราจะไม่เลือกอยู่แนวเดียวอยู่แล้วเรามีทางเลือกที่1ทางเลือกที่2แล้วก็ทางเลือกที่ 3ซึ่งกว่าเราจะกำหนดในทางเลือกของเราเนี่ยเราจะกำหนดมาเนี่ยหลังจากที่เราเปิดตัว
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์โครงการให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าเรามีโครงการสำรวจถนนหรือสำรวจออกแบบถนนในแนวไหน
ครับ
ผมขออนุญาตก่อนว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่สำรวจออกแบบนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ดำเนินการนะครับแต่ว่าวันนี้มันอยู่ในขั้นตอนการสำรวจและออกแบบ ทีนี้การสำรวจออกแบบเนี่ยเราจะมีขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนหรือชี้แจงประชาชนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ครั้งใหญ่ๆในกรอบของเราแต่ว่าจะจำนวนครั้งที่จัดการเป็นอีกเรื่องหนึ่งจะมีกี่ครั้งก็สุดแท้แต่
ครับ
ค่ะ
ในครั้งที่1เนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์โครงการให้รับรู้รับทราบว่าเรามีโครงการนี้ ในครั้งที่2เนี่ยเราจะพูดถึงแนวทางเลือกว่ามีทางเลือกกี่เส้นทางแนวทางที่ไหนที่เหมาะสมที่สุด พอครั้งที่2เราได้แนวทางเลือกแล้วเราจะเอาแนวทางเลือกที่ดีที่สุดมากำหนดการออกแบบรายละเอียดกำหนดมานะครับนี่แสดงว่าสิ่งที่ท่านพอดีผมเพิ่ง ประชุมเพิ่งเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยยังฟังได้ไม่ครอบคลุมมากนักแต่เพียงแต่ว่าประเด็นคือเส้นทางเลือกเนี่ยมาถูกเลือกถูกกำหนดมาการคัดเลือกทางเนี่ยก็นำเสนอในที่ประชุมที่ผ่านประชาชนผ่านการรับฟังความคิดเห็นทั้งกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตลอดมานะครับ
ท่านรองคะสรุปว่า จะตัดถนนที่จะเป็นจุดตัดเนี่ยไปผ่านหมู่บ้านพระราม2ซอย47หรือเปล่าคะ
อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตนะครับขออนุญาตจริงๆตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสำรวจออกแบบแล้วก็สรุปผลแล้วในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
อยู่แต่ต้องเข้าใจมันการสร้างถนนมันมีตั้งหลายขั้นตอนอันนี้มันขั้นตอนสำรวจและออกแบบกำหนดรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่แบบมาแล้วเสร็จเนี่ยเราก็จะนำเสนอเส้นทางเนี่ยนำเสนอฝ่ายบริหารให้รับทราบแล้วก็ขอเห็นชอบก่อนจะดำเนินการต่อไป
ค่ะแล้วได้เสนอไปหรือยังคะสำหรับพระราม 2ซอย47ค่ะรองคะ
ถ้าจะบอกว่าจะก่อสร้างเนี่ยครับผม แนวทางเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแนวทางนี้กำหนดแนวเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
ค่ะ สรุปว่าจะต้องตัดถนนตัดไปในหมู่บ้านที่มีคนอยู่แถวนั้น40กว่าหลังคาเรือนเลย
ครับผม
ค่ะ
จะถามนิดนึงครับท่านครับโครงการนี้สร้างมาเพื่อแก้ปัญหาจราจรฝั่งตะวันตกใช่ไหมฮะ ครับเป็นการเชื่อมระหว่างสุขสวัสดิ์
อืม
ไปที่พระรามสอง ถูกไหมครับ
ครับผม
ครับแล้วมันต้องผ่านอะไรบ้างฮะเนี่ย
มันตั้งแต่เพชรเกษมนะครับจริงๆจริงๆถ้าเราไล่เราต้องไล่ตั้งแต่เพชรเกษมลงมาเลยเพชรเกษม
ค่ะ
เพชรเกษมครับ
สุขสวัสดิ์เพชรเกษมมากระประพฤกษ์กระประพฤกษ์มาเอกชัยเอกชัยมาพระรามสอง
อ่า ค่ะ
ครับ
พระรามสองไปพุทธบูชาพุทธบูชาไปประชาอุทิศจากประชาอุทิศเข้าไปสู่สุขสวัสดิ์ครับ
ครับ ครับเห็นต้องผ่านที่ไหนบ้างไหมฮะผ่านที่สำคัญสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ก็ผ่านตลอดทางนะครับเพราะว่าถนนมันเป็นถนนตัดใหม่นะครับบางเส้นก็จะมาผ่านในแนวถนนเดิมเมื่อไหร่
ค่ะ
ครับ
ที่ผ่านในแนวถนนเดิมก็จะมีการขยายจุดตัดขยายผมเข้าใจว่าประเด็นนี้มันน่าจะมีการพูดคุยในการสัมมนาทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วฮะผมไม่
ค่ะ
ครับ
ทราบว่าจะไม่ถามตรงนี้อย่างนี้
ค่ะเดี๋ยว
อ๋อครับ
ผม
ไอ้
ถ้าท่าน
ไม่ต้องชี้แจงโครงการ
ที่บอกว่าคุยกันในโทษนะครับ
ค่ะค่ะเชิญค่ะคุณ
ที่บอกว่าคุยกันในการสัมมนาทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยผมไปสอบถามแล้วมันไม่ได้รายละเอียดเลย
ฮะ อ๋อผมว่าไม่ใช่เป็นคืออย่างนี้ถ้า
ใช่ไหม แล้วของท่านที่เคยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์อีกฉบับหนึ่งนะฮะ
อย่างนี้ผม ว่าผม
เดี๋ยว
ครับ
คงคุยลำบาก
ทีละท่านนะคะเดี๋ยวทีละท่านนะคะ
ท่านบอกว่าไอ้ทางที่สำรวจนี่เป็นทางที่ดีที่สุดแล้วอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้คุณวิชวิทย์ถามก่อนว่าจะถามประเด็นคือยังไงคะเหตุผลก่อนไหมคะคุณวิชวิทย์คะ
ใช่ไหม ครับ
ค่ะท่านรองทวีศักดิ์คะ
จะถามอะไรท่านรองฮะ
ก็ถามว่าเป็นที่เขาบอกที่ท่านรองเคยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์อีกฉบับหนึ่งนะฮะบอกว่าเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมมาดูแล้วว่าให้ท่านรองมีแผนผังหรือแผนที่อะไรที่อยู่ในมือไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ว่า ครับ อืม อืม
อืม
ว่าที่ดีที่สุดเนี่ยคือว่ามันตัดผ่านี่อาคารพาณิชย์ตลอดแนวเลย
อืม
มันเป็นทางที่ว่าค่อมถนนอนามัยงามเจริญ
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ซ้ายมือนี่มีอาคารพาณิชย์แต่ขวามือนี่จะเป็นที่ว่างเปล่า
ครับ
ตลอดแนวเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าแนวถนนทำไมต้องขีดเข้ามาอยู่
ก็ทาง ในอาคารพาณิชย์
เลื้อเอาตึกแถวกับบ้านผมทั้งหมดเลย
อ่า
ฮะ
เนี่ยไปหมดเลยแ
อยากให้ไปที่
อ่ะ
ต่ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่มีเลยฮะ
ว่างเปล่า
ค่ะอ่ะก็
เป็นที่ว่างเปล่า รู้สึกจะ ลึกเข้าไปได้ประมาณสัก100 กว่าเมตรด้วยแล้วถนนเส้นนี้นี่เห็นบอกความกว้างนี่
อืม
ตอนแรกบอกว่าจะ50 เมตรแล้วมาเหลือ40
ค่ะ
เมตร
ครับ
ถ้า 40 เมตรนะฮะถนนอนามัยงามเจริญความกว้างของถนนเดิมนี่แนวถนนก็มีอยู่16
ค่ะ
เมตร
ค่ะ
ใช่ไหมถ้า16 เมตรเอาแนวถนนอนามัยงามเจริญเส้นนี้นะที่จะค่อมไปนี่นะฮะใช่ป่ะแต่อีกบวกอีกฝั่งตรงข้ามอีกแค่24 เมตรแค่นี้เอง
อืม ค่ะคือกำลังจะถามท่านรองผอใช่ไหมคะ
ใช่ป่ะ เพราะฝั่งตรงข้ามมันไม่มีบ้านคนนะฮะ
ท่านรองท่านรอง
ค่ะ ให้เปรียบเทียบว่าทำไมถึงเลือกเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกเข้ามาตัดในหมู่บ้าน
คืออย่างนี้นะครับผมขออนุญาต นะครับจริงๆฮัลโหล
ค่ะ
ครับท่านรองเชิญ
ค่ะท่านรอง
ผมพูดเนี่ยผมพูดทั้ง
เลยครับท่านรองครับ
เชิญค่ะ
เส้นนะเราจะมาพูดทีละตอนสองตอนผมว่าพูดลำบากนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆคือถ้าพูดทีทั้งเส้นเนี่ยจะฟังแล้วง่ายกว่าเยอะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปิดล้อมมันพื้นที่มันก็ต้องกว่า100
ครับ
ตารางประมาณ100 ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
100 ตารางกิโลเมตรที่เป็นพื้นที่ที่ไม่มีทางเชื่อมต่ออยู่ผมถามอย่างเงี้ยคือสุขสวัสดิ์เนี่ยทุกเช้าเนี่ย ไม่ทราบว่าเราเคยเข้าออกก็จะเห็นอยู่แล้วว่าในช่วงเช้ากับช่วงเย็นการจราจรบนสุขสวัสดิ์เป็นอย่างไร
ครับ
อ๋อค่ะ
การตัดถนนเป็นการเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนซึ่งทางกรุงเทพมหานครจริงๆเนี่ยก็ ดำเนินการที่ว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรในภาพรวมในพื้นที่ฝั่งนี้อยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่ฝั่งนี้เป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วเนี่ยมีแต่ถนนใน ตามแนวเท่านั้นเอง นะครับมีเพชรเกษมมีกระประพฤกษ์มีเอกชัยมีพระรามสองที่ไล่ลงมามีพุทธบูชามีประชาอุทิศแล้วมาสุขสวัสดิ์เราก็เพียงแต่พาดในแนวขวางลงมาเพื่อรองรับการจราจรเพื่อให้เกิดเป็นครบรอบกับครบลูปของการเดินทาง
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผมจริงๆผม จะสรุปและนำเสนอจริงๆผมสรุปและนำเสนอฝ่ายบริหารเนี่ยตอนนี้ผมเตรียมเอกสารสรุปและจะนำเสนอขึ้นไปอยู่แล้ว
ค่ะเห็นบอก
นะครับผมแนวทางเนี่ยก็คงเป็นแนวทางที่ได้เลือกแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่เรา
ท่านรอง